สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ประจำเดือนกันยายนใครกำลังจะเข้ามาหาชาวราศีธนูลัคนาธนูดาวศุกร์ดาวจันทร์ธนูนะคะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านแปลตามหน้าไพ่นะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เราจะมาดูว่ามีพลังงานของใครที่ยังเชื่อมโยงกับชาวธนูอยู่นะคะ แล้วก็เขาชอบอะไรในความเป็นคุณ ความพิเศษในตัวตนของคุณที่คนคนนั้นชอบหรือสนใจ อาจจะเป็นคนที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว หรืออาจจะเป็นคนที่คุณถอยออกมาแล้ว แล้วก็ยังกลับมาข้องเกี่ยวเชื่อมโยง สามารถเป็นคนเก่าแฟนเก่าได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่ละคนแต่ละท่านอาจจะไม่ได้ตรงทุกคนทุกท่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ พลังงานใบแรก 8 เหรียญ 4 เหรียญนะคะ The Hangman Three of Pentacles Four of Wands โอเค คนคนนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นคนที่มีความอ่อนไหวหรือหวั่นไหวทางด้านอารมณ์ความรักความสัมพันธ์ ชาวราศีธนูลัคนาธนูคนคนนี้นะคะคิดที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแล้วแหละ แสดงว่าจะต้องเป็นคนที่หนึ่งอยู่ในโซเชียลออนไลน์ที่เราเคยเจอแบบโซเชียลออนไลน์ก็ได้ที่เคยคุยหรือเคยดีลกันอยู่นะคะ แต่ทีนี้มันเป็นการรอคอยที่จะมาพบเจอหน้า หรือรอคอยที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ หรือรอเก็บเงินที่จะเดินทางมา แล้วก็รอคอยที่จะเอามาพบเจอนะเจอตัวหรือกำลังพัฒนาความรักความสัมพันธ์ หรือมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่สม่ำเสมอ อาจจะเป็นสิ่งนี้ก็ได้ก็คือมันเป็นคนของคุณอยู่แล้วนะคะ ทีนี้บางคนก็คือเป็นคนที่เราร่วมงานที่เราพูดคุยเราติดต่อสื่อสารอยู่นะคะ แต่ทีนี้คนคนนี้มีอารมณ์ความรู้สึกเหมือนเป็นคนที่เก็บตัวนะคะ แล้วก็คิดช้าอาจจะมีพลังงานของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็คนคนนี้อาจจะยังไม่ได้คิดถึงเรื่องการแต่งงาน แต่มีความรู้สึกนะคะให้คุณนะอาจจะเป็นสิ่งนั้นได้ด้วย ทีนี้เรามาดูว่านะคนคนนี้ลักษณะนะในความรู้สึกของเขานะเนี่ยยึดติดกับความรู้สึกว่าถ้ามีความสัมพันธ์ที่ผูกมัด เช่น ถ้าเขาคิดจะแต่งงานนะคะในระยะยาวไกลเนี่ยเขาอาจจะคิดเรื่องความมั่นคงเรื่องการเงินนะคะมีความรู้สึกว่าไม่เป็นอิสระ แล้วก็เคยมีประสบการณ์ทางความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดเสียใจโดนทรยศ และเขายังไม่สามารถ move on ได้ ก็คือการเจ็บปวดเสียใจเขายังไม่เปิดใจที่จะรับเราเข้าไปในความสัมพันธ์ ก็คือให้เราเป็นแค่เพื่อน อาจจะเป็นคนพิเศษในใจเรานะคะ ทีนี้แต่พอคนคนนี้เจอคุณใช่ไหมคะธนูก็มีการพูดคุยมี passion มีการคิดที่จะเริ่มต้น แต่คนคนนี้อาจจะคุยกับเราบ้างนะคะแล้วก็อาจจะหายไปบ้าง อาจจะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินหรืออะไรสิ่งนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะสถานการณ์พอสักพักหรือสักระยะหนึ่งนะคะคนคนนี้กับคุณก็คืออาจจะติดต่อสื่อสารน้อยลง เพราะว่าเขา นะไปโฟกัสสิ่งอื่น หรืออาจจะคุย เป็นแบบเพื่อนไปก่อนในลักษณะนั้น แต่ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานก็คืออยู่ในกลุ่มเดียวกัน หรือถ้าเป็นโซเชียลออนไลน์ก็คือรอคอยที่จะมาเจอกันนะคะ มันเป็นลักษณะนั้น ราศีที่โดดเด่นมองเห็นถึงราศีมังกรนะคะ แล้วก็ราศีมีนนะคะบางทีจะเป็นคนนิ่งๆ ไม่ค่อยแสดงออกความรู้สึก แล้วก็ทำอะไรช้าในความสัมพันธ์ ไม่ค่อยแสดงออกความรู้สึก กลัวตัวเองเจ็บปวดเสียใจนะ บางคนชาวราศีธนูลัคนาธนูคุณก็คือคุยกับคนคนนี้แหละนะคะ คุยคุยไปคุยไป แต่ก็ยังไม่ชัดเจนเพราะเขายังหวงแหนพื้นที่ความโสดหรืออาจจะเป็นเพราะตัวคุณก็ได้เช่นกันนะอิทธิพลมันเป็นสิ่งนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่านะ เขาชอบอะไรในความเป็นคุณ นะธนูทีนี้จะมาดูพลังงานของคุณแหละ เขาชอบอะไรในความเป็นคุณหรือในความเป็นธนูนะคะ ความพิเศษในตัวตนของคุณที่คนคนนี้มองอยู่ หรือชอบที่จะมาคุยกับเรา ติดต่อสื่อสารผ่านงานได้ด้วยนะคะ Seven of Pentacles King of Pentacles Magician หมอมองเห็นถึงนะคุณเป็นคนที่ฉลาดนะคะ เข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกของคนอื่น คุณเป็นคนเก่งนะคะ ให้พลังงาน The Moon มีอารมณ์ความอ่อนไหวนะคะมีความเข้าใจ มีความเข้าอกเข้าใจ มีความน่ารัก มีเสน่ห์นะคะ คุณเป็นคนฉลาดในการใช้คำพูด ในการติดต่อสื่อสารอาจจะไม่ เขาเรียกว่าคนที่เคมีเข้ากัน คุณเข้าอกเข้าใจความต้องการหรืออารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันถึงเวลาที่เราคุยกับใครสักคนใช่ไหมคะ คุณจะไม่มีความขัดแย้งหรือโต้แย้งหรือไม่เถียงหรือคุยเป็นเหมือนเพื่อน จะดูแลดูไม่เป็นศัตรูหรือคอยบัฟเขาอะไรสิ่งนี้นะคะเข้าอกเข้าใจผู้อื่น คุณน่าจะมีความมั่นคงทางอารมณ์ได้ดี และก็เป็นเพื่อนที่ดี คุณเป็นคนเก่ง แล้วก็เป็นคนฉลาด สามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ดีนะคะ แม้กระทั่งเราไม่พอใจหรือเราพอใจนะคะ ไม่แสดงออกความรู้สึกนะ ก็คือเราไม่ได้แสดงออกความรู้สึกมากจนเกินไปว่าเราสนใจเขาหรือเราต้องการเขาเนี่ยนะเราฉลาดเรามีลูกล่อลูกชนได้เก่งนะคะ พลังงาน The Moon เนี่ยก็คือบางครั้งเราอาจจะกลัวเราอาจจะกังวล หรือเรากำลังรู้สึกไม่พอใจเรารู้สึกโกรธเนี่ยนะพลังงานนี้จะไม่แสดงออกทางสีหน้าอารมณ์หรือพฤติกรรมหรือการพิมพ์หรือการคอมเมนต์ข้อความอะไรสิ่งนี้นะคะ หมายถึงว่าเวลาที่เขาอยากคุยกับเรา เราก็คุยเราก็ยินดีคุยเป็นเพื่อน เราเข้าอกเข้าใจเขาอะไรสิ่งนี้ในความพิเศษ พอเขาอาจจะหันหลังไปทำงานไม่ได้แชทไม่ได้ส่งข้อความหาเรา หรือแม้แต่กระทั่งไม่ได้เจอตัวหรือไม่ได้เจอหน้า เราก็มีความเข้าอกเข้าใจนะคะ ไม่ขัดแย้ง ไม่รู้สึกเหมือนว่าเราจะต้องไปจู้จี้จุกจิกเขาอะไรสิ่งนี้นะ คุณให้ความรู้สึกสบายอกสบายใจกับเขานะคะ ไม่ ให้ความรู้สึกที่เป็นมิตรนะคะ สิ่งนี้เหมือนเราให้ความสุขนะให้ความอบอุ่น รู้สึกว่าเวลาคุยแล้วเขาก็อยากคุยอีกนะเวลาที่เขาอยากทำอะไรของเขาและเวลาเขากลับมาคุยคุณก็โอเค คุณก็ไม่เจ้าแง่แสนงอนอะไรสิ่งนี้นะมองเห็นถึงสิ่งนั้น คุณเป็นคนที่สู้ชีวิตนะคะ คนคนนี้บอกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็มีหลักการดีนะคะ เป็นคนดีคนหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็เวลา คุยด้วยหรือติดต่อสื่อสารด้วยคุณก็คือนำมาซึ่งความสุขความสบายใจเข้าอกเข้าใจเขาในระดับหนึ่งนะคะเนี้ยสิ่งเนี้ยคือความพิเศษในตัวตนพลังงานของคุณนะคะ ราศีธนูลัคนาธนู พลังงานราศีมีนก็ขึ้นมา แล้วก็พลังงานของชาวราศีมังกรก็ขึ้นมาก็คือ1คนนั้นมีอารมณ์ความอ่อนไหวได้ง่ายทางอารมณ์ความรู้สึก เราเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจเขาอาจจะเคยเริ่มต้นติดต่อสื่อสาร หรืออาจจะเงียบหายไปบ้าง แล้วก็ยังอยากกลับมาคุยกับคุณอีก อาจจะเป็น energy สิ่งนั้นนะคะ เอาละค่ะน่าจะประมาณนี้นะคะ ใครกำลังจะเข้ามาหาคุณ หรือพลังงานที่ยังมีพลังงานที่เชื่อมโยงกับเราอยู่นะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนู อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเพื่อนๆนะ ส่วนใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวโอนยอดก่อนนะคะผ่านบัญชีกสิกร แล้วก็ส่งสลิปเข้ามานะการดูดวงส่วนตัวนะคะ299 บาทโอนยอดส่งสลิป แล้วก็หมอจะให้คุณกรอกรายละเอียด ไม่ต้องพิมพ์คำถามเข้ามานะคะ หลังจากนั้น 3 วันเราจะสรุปคำตอบแบบพิมพ์ไปทีเดียวนะคะ ทีนี้ถ้าใครอยากจะคุยกับหมอแจนนะคะโทรผ่านไลน์ไม่เปิดกล้อง 990 บาท 30 นาที โอนยอดผ่านบัญชีกสิกรตอง4เรามีรายละเอียดไว้ใต้คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้หรือใต้ description box นะคะ990 บาทคุย 30 นาที อันนี้คือเราจะดูดวงอนาคตให้คุณนะ ความรักความสัมพันธ์ความรู้สึกของคุณ คนของคุณ มีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นไหม บางครั้งเราอาจจะไม่ได้ไปใช้ชีวิตหรือมี activity ร่วมกับคนคนนั้น คนคนนั้นอยู่ไกลเราเขาเป็นยังไงอะไรยังไง หรืออนาคตมีแนวโน้มกลับมาไหม ความสัมพันธ์เป็นยังไง เขาหลอกเราไหม เขาจริงใจไหม อะไรสิ่งนี้นะคะ มันจะบ่งบอกได้ นะเอาละค่ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้นะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูลัคนาธนูอยู่ตรงนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ